ครับ
เฮ้ยมัน
เสียง
มือจะขออย่างเดียวเลย
ดัง
เอ๊ะ เป็นอะไร เป็นอะไรเหรอ มีอะไรหรือเปล่าไหนขอทำไม มีอะไร ฮะ มีอะไร อ้วนเป็นอะไรทุกคน
ขออย่างเดียว
เห็นยืนขอนานแล้ว เออ เป็นอะไร เห็นยืนขอนานแล้วเลยมาไลฟ์เลยมาทำคลิปหน่อยเลย เป็นอะไร ไหนว่ายังไง ไหนพูดสิ มีอะไร ชี้สิ หนูจะเอาอะไร ขออีกแล้ว เออดูดูดู <laughs> ชี้สิ หนูจะเอาอะไร ฮะ จะเอาเจ๊ใหม่เหรอ ฮะ จะเอาคนนี้ไหม จะเอาคนนี้ไหม คนนี้เอาเปล่า คนนี้เอาเปล่า
สวัสดีครับ
เอาไหม คิดสิ เอาไหม
เอาบอก เอาเปล่า
เอ๊ะ ดูแล้วไม่น่าจะใช่
ไม่มีอะไร
หรือว่าเอานี่เหรอ
ไม่มี
เจ๊ใหม่ เอาอันนี้หรือเปล่า ไหนไหนลองถือไปให้เขาดูดิ เอานี้หรือเปล่า
อันไหนอ่ะ
เอานี้หรือเปล่าเขาเห็นอันนี้หรือเปล่า
โอ้
โอ้ขอใหญ่เลยนะ
อันนี้บอก
อันนี้ไหม ใช่ไหม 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 อุ้ยอุ้ยดูแล้วอุ้ยดูแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอแล้วนี่ไง <laughs> อุ้ยเขารู้นะเออนั่นไงเขาขออีกแล้ว โอ้ย อันนี้นี่เอง เออ เออ เอา หนูจะกินอันนี้เหรอ หนูรู้เหรอว่าเป็นของกิน ฮะ โอ้ยืนกวักตั้งนาน ยืนขอตั้งนาน แสนรู้
ไม่เอาแล้วไม่ให้นะ
แสนรู้เหลือเกิน
เดี๋ยวแกะให้
มาถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่าว่า ทำไม คือในกล่องมีอะไรทำไมอ้วนยืนกวักจังเลย คือเหมือนเขารู้ว่ามันยังไงเขาก็ต้องได้กินอ่ะ
ต้องปริศนา
นะ กล่องปริศนาไม่ปริศนาหรอก <laughs> ก็ขอบคุณพี่โนรีนะคะ ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณครับ
ของฝากนะคะ มาให้กับลูกชายนะคะ โดยเราก็จะคิดว่าเราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร <laughs> ไม่ใช่เราอะรู้ เรารู้ แต่เรารู้เราไม่ผิดไง แต่อ้วนอะคือเด็กๆเขาไม่รู้ แต่ทำไมเขาถึงคิดว่าเป็นของกิน แสดงว่าเขาต้องแบบ ได้กลิ่นอะไรสักอย่างหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาแกะกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
แตน
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้โห
อะไร อะไร กินได้ไหม
เชนไร
ฮะ
เชนไร
เอ้า พี่โนรีทำไมส่งยา พี่โนรีส่งยาฆ่าปลวกมาทำไม เอ้า
โอ้ช่วงนี้ช่วงฝนเปล่าครับ ฝนตกบ่อยนะครับ
เอ้า พี่โนรีเด็กๆกินไม่ได้
โอ้
ฮะ
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ขอโทษด้วยนะครับโอ้
เอ้า อ๋อมันเป็น
อันนี้เป็นการกระแทก
อ๋อ
โอ้
โอ๊ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษค่ะ มันเป็นขนมใช่ไหม
ข้างล่างเป็นขนม
เป็นขนม โอ้โห
โอ
ก็ว่าอยู่
้
พี่โนรี เอ๊ะ พี่โนรีเห็นบ้านเรา มดเยอะหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ อ๋อ มันเป็นขนม
แท่ง
นะคะเป็นขนมอะไรข้าวโพดแท่งนะคะ
ข้าวโพดแท่ง
กี่ห่อเจ๊ใหม่กี่ห่อ
สอง สาม
หกห่อนับได้แล้ว
สี่ห้าหก
<laughs> หกห่อนะคะ ทุกคนโอ้ยอันนี้เป็นขนมของโปรดของเด็กๆเลยนะพี่โนรีรู้ใจมากๆเลยกราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวแกะให้กินเลย
เด็กๆจะได้กินข้าวโพดแท่งอร่อยๆเดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็เอาใส่
ใส่ตะกร้าเลยดีกว่า
ในตะกร้านะคะ ส่วนตัวนะคะ ของแต่ละเชือกแต่ละเชือกนะคะ
เอาคนละ
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะทุกเชือกจะได้เชือกละ10ห่อเล็กนะคะ เพราะว่า
ครับผม
1ห่อใหญ่มันจะมี5ห่อเล็ก นะคะ ก็จะได้เชือกละ2โอ้ยขอแล้วเหรอขอแล้วเหรอ หืม ขอแล้วเหรออ้วน
ให้ขอ
ขอยังไง กินไหม หิวแล้วไป
ไปเสิร์ฟ
เซิร์ฟค่ะเซิร์ฟ หิวแล้วหิวแล้ว อย่าปล่อยให้รอนานขอก่อน
ขอดีๆตามลง ตาม
ไหนขอไง
ครับ
นู่นนู่นดูพี่แทงนู่น
แม่ขอ
<laughs> ไปไปหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ขอบคุณครับ พี่แท่งขอเสียงหน่อยเร
ข็อเสียงหน่อย
ว
ครับ
ครับ
หิน ได้ก่อน
มาน้องไข่มุก ค่ะ
อ้าว
แซบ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 นะคะอันนี้ไม่ได้เหลือไว้เลยนะให้เด็กๆหมดเลยนะคะ
ย่อย
ทั้งหมดมีอยู่6ห่อใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นเชือกละ2ห่อนะคะ ป้าเดี๋ยวดูฝั่งนู้น ดูฝั่งนู้นนะคะ อร่อยไหมพี่แท่ง อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้โหโอ้ตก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  เขากินได้นะขนมแบบนี้เขากินได้นะคะมันเป็นขนมรสข้าวโพดเขามันหอมนะคะ แล้วก็เป็นของโปรดของเด็กๆด้วยนะคะขนมข้าวโพด ข้าวโพดแท่งนะ เดี๋ยวไปดูพี่อ้วนหน่อยเลย นี่ อันนี้เป็นคนที่ทำให้พี่เพื่อนๆได้กินด้วยใช่ไหมลูก ใช่ไหม อ้วนบอกได้กลิ่นนี้มานานแล้ว ได้กลิ่นนี้มานานแล้ว เปิดกล่องมาเป็นอะไรนะเชนไรโอ้โหตกใจหมดเลยอ้วนบอกอะไรเนี่ยพี่โนรี ขอบคุณขนมอร่อยนะคะ จากพี่โนรีมากๆเลยนะคะ รู้ใจเด็กๆด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่มัมมัมเป็นรางวัลวันนั้นไง วันจำได้ไหม วันนั้นทองคำทองแท่งเตะบอลเข้าทั้งสองเชือกเลยนะ วันนั้นก็เป็นขนมที่พี่โนรีส่งมาให้ด้วยนะ ก็เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ เป็นขนมที่แสนอร่อยเด็กๆชอบมากๆเลยนะคะ ตั้งใจกินกันมากเลย ไม่พูดคุยกันบ้างเหรออ้วน อ้วนไม่ขออีกแล้วเหรอ ฮะ ไม่ขออีกแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้มีขัดจังหวะด้วย อร่อยอร่อยครับ
อร่อยอร่อย
ใกล้หมดยัง ใกล้หมดยัง น้องหมดแล้วนะ ไข่มุกหมดแล้ว แซบหลายแซบหลาย เก็บตะกร้าส่งคืนด้วย ไหนเก็บตะกร้าส่งคืนด้วย ได้ไหมอ่ะลองดูได้ไหมโอ้ได้อยู่ครับ โอ้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับด้วย เสียงด้วย
ไหนเสียงหายไปไหน
เสียงครับก่อนครับ
<laughs> พี่แท่งขอบคุณครับด้วยลูก โอ๊ยทำอะไรห้องน้ำเหรอ โอ้ยกินเสร็จห้องน้ำเลย ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรทองแท่งห้องน้ำอยู่ ขอบคุณขนมอร่อยๆจากพี่โนรีอีกครั้งค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูลูกๆนะคะ ส่งขนมมาให้ลูกๆนะคะ ขอให้พี่โนรีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆนะคะ เจริญในหน้าที่การงานค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ บารมีโคจสารปกปักรักษาคุ้มครองนะ ขออีกละ
หมดแล้ว
ขออีกแล้ว หมดแล้วลูกหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้กักไว้เลยนะเนี่ย ฮะ โอ๊ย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 ดูดูดูโอ๊ยไม่อิ่มไม่อิ่มไม่อิ่มเหรอ ไม่ได้กักไว้เลยนะนี่ให้หมดเลยนะ ดูดูพี่แท่ง เอา เอาดู เอาดูดิโวยวายเอา เอาโวยวายแล้ว เอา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 ทุกคน ทุกคนโวยวายอะไรก็กินหมดแล้วเนี่ย เออ เอาเอาเอา ดูดูสิ ดูสิ ดูนี่ก็มายืนมองตะกร้าเนี่ย โอ้ยเนาะ เออ เดี๋ยวอ้อนเดี๋ยวอ้อนเดี๋ยวแม่แม่ส่งมาให้ใหม่นะลูกนะ เดี๋ยวแม่แม่ส่งมาให้ใหม่นะ หมดแล้วอันนี้หมดจริงไม่ได้กักเลยนะคะ นะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ เอาเด็กๆไปสงบสติอารมณ์ก่อน <laughs> ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ